น้ำเย็นมากเลยอ่ะ น้ำเย็นมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พามากิน แต่ว่ามื้อนี้สิพามานี่เลย เป็นสวนไข่หวะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาเลย นี่กวางน้อยน่ารัก จุดเช็คอินนะคะ สวนไข่หวะ นี่ เดี๋ยวจะพามาดูน้ำตกค่ะทุกคน พามาดูน้ำตก น้ำตก อันนี้เป็นน้ำตก น้ำตกเล็กๆ ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำตกที่แบบว่าใหญ่แล้วก็สวยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ เดี๋ยวพามาแวะเบิ่งหม่องนี้ก่อนค่ะว่าที่มันร่มรื่น ร่มเย็น
ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แสดงความคิดเห็น ถ้าถูกใจก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หล้าเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
นี่ เฮ้ย เขาเอิ้นหมากอีหยังนี่ เฮ้ย หมากอีหยังบ่รู้ นี่ หน่วยบักใหญ่เลย มีหลายหน่วยนี่ เต็มเลย แต่ว่าเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในนำกันค่ะพี่น้อง ว่าข้างในเป็นแบบใด ไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปเลย let's go
ทางสิไปน้ำตกก็สิมีนี่ค่ะ
อันนี้ก็สิมีร้านกาแฟ ร้านกาแฟไควะนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าของใคร แต่ก็ชื่อว่าไควะ นี่ อันนี้จะมีเดินเข้ามา ย่างเข้ามาก็สิมีกาแฟสดสวนไควะ เป็นที่นั่งร่มรื่นร่มเย็นมากเลยค่ะ นี่ก็สิมีน้ำตกเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำตกใหญ่นำกันว่าค่ะ ว่าอยู่หม่องใด โอ้ย นู่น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  พี่น้องเห็นบ่พุ้น นี่ อัปเดตรีวิวนี่ไปเบิ่งนี่ นี่เป็นน้ำตกแบบเฮาย่างไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ว่าเป็นจั่งใดนี่ นี่ ไป ไปเบิ่งนำกันเลย go ทุกคน พี่เขากำลังกางเต็นท์ มีแบบให้เช่า 600 บาท หรือเราจะเอามาเองก็ได้นะคะทุกคน โอเค ไปเลย เฮ้ย ทุกคน ดีแฮงอะ โห ป๊าด คนคือเล่นหลายแท้ ว่าสิได้มาเล่นไง คือสิบ่ได้เล่นดอกติ น่าเล่นมากเลย
หม่องงามที่สุดก็สิเป็นนี่ล่ะค่ะ เป็นหม่องน้ำตกไหลค่ะพี่น้อง นี่เป็นบ่ใหญ่แฮงค่ะ แต่ว่าน่าเล่นมาก แล้วก็น่าถ่ายรูปมากค่ะพี่น้อง ไผว่างก็มาเที่ยวกันเด้อค่ะ ที่นี่คือสวนคัยวะ นครนายกจ้า เป็นลานกางเต็นท์ค่ะ สำหรับคนที่มักแบบชิลๆ กางเต็นท์นอนกลางคืนค่ะพี่น้อง เชิญหม่องนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง น่าเที่ยวมากๆ แต่ว่าตอนนี้ขอไปเล่นน้ำก่อนเด้อจ้า อุ๊ย พี่น้อง แบบน้ำแบบเย็นแฮงค่ะ เอามือแตะลงไปนี่ โอ้โห แบบเย็นฉ่ำเลยจ้า เหมาะสำหรับที่อากาศร้อนๆ เด้อจ้าพี่น้อง คันอากาศร้อนนี่โดดลงไปเลยค่ะ รับรองผุดขึ้นมานี่ เย็นชื่นใจแน่นอนจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ แค่เอามือแตะๆ นี่ก็ชื่นใจแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าหล้าบ่ได้เล่นดอกค่ะ เพราะว่าคนเล่นหลายแฮงค่ะ ถ้าหล้ากระโดดลงไป รับรองพวกน้องๆ ที่เล่นอยู่กระโดดขึ้นมาเลยค่ะ ด้วยความหนักหน่วงของน้ำหนักเรา <laughs> แค่กระโดดลงไปนี่บ่ต้องใส่ห่วงยางนำหมู่เลยค่ะพี่น้อง โดดลงปุ๊บลอยปั๊บเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ความอ้วนมันมีประโยชน์แบบนี้นี่เอง <laughs> น้ำก็เย็น วิวธรรมชาติก็งาม สำหรับคนที่มักกางเต็นท์ริมน้ำตก เชิญหม่องนี้เลยเด้อค่ะ การกางเต็นท์ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็มีกางเต็นท์นอนอยู่ด้วย นี่ตรงนี้ก็เป็นน้ำตก คือฟีลแบบดีมาก